ครับพี่น้องครับหลังจากที่ ไปแจกของกลับมาครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้มาเบิ่ง นะครับ หัวหน้าผู้นำทีมงานนะครับกำลัง ผัดอาหารอยู่ว่างั้น ครับโรงครัวครับโรงครัวพระราชทานครับพี่น้องครับเป็นโรง ครัวพระราชทานนะครับ กำลังเฮ็ดแบบ สุดยอดเลยครับ โรงครัวพระราชทานนะครับผม ไป ไปทีมงานเขากำลังต่อแถว ครับทีมงานเขาต่อแถวเขากินเขาครับ ทุกคนครับเต็มที่นะครับเต็มที่ สุดยอดเลย ต่อแถวกินเขา มามามาต่อแถวต่อแถว ครับพี่น้องคณะคณะล่อล่อกินนะครับนี่ของพี่น้องเพิ่นมาบริจาคนะครับนี่คือทานน้ำใจ จากมวล ชนชาวไทยนะครับพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงจังหวัดใกล้เคียงนะครับนี่คือของบริจาคเพิ่นนะครับสนับสนุนมานะครับว่าสิเป็นน้ำดื่มว่าสิเป็นต่างๆนานานะครับ แก้วมังกรภูกระดึงเนี่ย นะครับนี่คือของที่พี่น้องเฮา ร่วมกันบริจาคเข้ามานะครับ พี่ใหญ่เฮานะครับ ลูกพี่ใหญ่เฮากำลังถ่ายรูป ผู้นำทีมงานเฮากำลังถ่ายรูป โอเคหลายครับ อ่ะไปหากินข้าวแบบนี้เฮานะครับให้เพิ่นถ่ายรูปก่อนนะครับ นี่ครับกับข้าวเรานะครับวันนี้ นี่ครับคุณพี่กำลังอร่อยอร่อยเลยนะครับคุณพี่กำลังอร่อยอร่อยเลย อยู่กันแบบพี่น้องครับอยู่กันแบบพี่น้องสุดยอดเลย อร่อยอร่อยครับผมอร่อยครับ มาตามมาพี่น้องตามมาเดี๋ยวจะกินเท่าเบิ่งเบิ่งทีมงานเบิ่งให้พี่น้องเขากินก่อน
เมื่อสักครู่เราเข้าไป
เบิ่งทางนี้ครับ เอาเลยครับผม เบิ่งทางนี้ครับเบิ่งทางนี้ ผู้นี้สิกินหลายกว่าหมู่ครับ ผู้นี้สิกินหลายกว่าหมู่สังเกตครับผู้นี้กินหลาย ผู้นี้สิกินหน่อยครับพี่น้องครับ คนจากหุ่นครับเอาสู้ๆลุยๆใช่ครับมุมทางนี้นะครับ หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมากครับพี่น้องครับแต่ว่ากำลังใจเราสุดยอด พักผ่อนกินข้าวกันนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ลอยผ้าเลาะเบิ่งนะครับ นะครับหลังจากที่เฮาไปแจกของกลับมานะครับกับลูกพี่ใหญ่เฮานะครับมาเบิ่งทางนี้นะครับสาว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 ๆ เฮ้ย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 สนามมอง อันนี้สาวๆจาก อ่า ราชภัฏเลยนะครับราชภัฏเลย สาวๆจากราชภัฏเลยนะครับ
ลงของให้เร็วครับ ลูกพี่ลงมาช่วยแล้ว
มาเวล เอาไปวัดเอาไปวัด มาพี่น้องรอดเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานเขาแล้ว เอาเลยเอาเลยเอาเลยเดี๋ยวอัน เข้าผ้าพี่น้องรอเบิ้งนะครับเบื้องหลังการกินข้าวกินน้ำนะครับ ทุกปีใหญ่ผ้าลุยทั้งคนนะครับเขาเลยครับผู้ใดบ้างเขาเลยเด้อทีมงานเฮา ผู้ใดกินเขา ก็กินไปก่อนนะครับโอ้คือเป็นตะเมื่อยถ้าผมย่างว่าถ้าพี่ปะ พี่ใหญ่พี่ใหญ่เฮา
ทำงาน
พี่ใหญ่เฮาเมื่อยแห้ง พี่ใหญ่เหนื่อยมากเลย สู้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  พี่ใหญ่เราเหนื่อยมากเลยครับทั้งร้อนทั้งเหนื่อยครับ นี่ครับพี่ใหญ่เมื่อยแห้งมาสักก็รบกวนพี่ใหญ่แล้วก็สู มาด้านนี้ครับ มาเบื้องหลังโรงครัวนะครับพี่น้อง สวัสดีพี่ทหารครับ นี่ครับ สวัสดียอดเลย พี่ทหารกำลังทำกับข้าวกล่องนะครับเอามามาเขาคิวเลยเฮ้า เขาเลยเขาเลยทีมงานเขาเลย เขาเลยครับเขาเลย เนี่ยทีมงานเราก็มาเอาข้าวนะครับพี่ทหารมาจากไหนเนาะพี่ทหารเนาะนี่เนาะ สองลักครับ ครับผม ใช่สีสองลัก ขอไม่นะครับไข่สีสองลักครับ โอ้ท่านนี่โคกไง ท่านนี่ตักเขาท่านนี่โคกไงเนาะ พี่ทหารเนี่ยยังครับท่านครับ กระเทียมครับ ตำกระเทียมครับโอ้ยว่ามันตำบักหุ่งครับ เอาปลาหมึกไม่เผ็ดนะครับ กระเทียมครับ โอ้ตำโอ้ เรื่องมาก กระเทียมครับกระเทียม คือพ่ใส่เครื่องบดเอาไว้ ไม่มีครับ สุดยอดครับนี่ทอทหารอดทนตำกระเทียม โอ้ทางนี้ครับ กำลัง กินข้าวกันนักนี่นะครับมา ตามมา โอ้คุณพี่ได้ได้ข้าวเหนียวหมูปิ้งครับ เนี่ยคุณพี่คุณพี่ได้ข้าวเหนียวหมูปิ้งหมูทอดหมูทอดไม่ใช่หมูปิ้ง นะครับก็ ตรงนี้จะเย็นนะครับทีมงานแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับกินข้าวกินน้ำกันปกตินะครับตรงนี้นะครับ ป่วนกองด้วยกันจะต้องป่วนครับได้ยินเสียงนะครับ เอาโอเค เนาะหากินข้าวเข้าไปเลยเนาะ เอาเปลี่ยนตากล้องบัดนี่ <laughs> ไปเอาเขาเจ้าเจ้าเป็นตากล้องให้ควายแล้วบัดเราก็เปลี่ยนขึ้นมาเนี่ย ต่อต่อแถวต่อแถว สิกินข้าวแล้วบัดนี้เฮา กินอยู่บ่อ้วนไหมคืออ้วนแล้ววะ อ้วนไปกินกับผู้สาว
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ปล่อยปล่อยอ้วนไปโดนเติมแล้วไหม
พี่ พี่พี่พี่คิง
กินข้าววะ โอ้ยตาลีตัวลูกพี่ก่อนนะ
แกเป็นลม
เออ ไหวไหมไหวไหม โอ้ยังไหวอยู่นะ โอ้ขอบคุณตัวแทน กับน้องๆเนี่ย จากราชภัฏเลย สวดยอดมากเลยครับน้องๆเรา สู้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  <laughs> ฝั่งนี้สนุกกว่าเพื่อนเลยนะฝั่งนี้นะ <laughs> สนุกกว่าเพื่อนเลยนะ ใกล้ใกล้หมดยัง <laughs> สนุกกว่าเพื่อนเลยฝั่งนี้ โอ้โหนี่ครับโกดังอยู่ตรงนี้เอง นะครับนี่คือของที่พี่น้องเขาบริจาคมานะครับ ตอนนี้บ่ว่าจะเป็นอ่าอ่าอาหารแห้งนะครับมาม่าปลากระป๋องนะครับน้ำดื่มนะครับหรือจะเป็นอาหารสดก็มีนะครับแตงโมเนี่ยอาหารสดครับพี่น้องนะนี่น้ำดื่มนะครับทีมงานเขากำลัง ขนกันเข้ามานะครับสำหรับผู้อยู่วัดนะครับนี่คือสถานที่นี่อยู่วัดนะครับเมื่อกี้ทีมงานจัดร้อยไปนั่นคือสถานที่ของหมู่บ้านที่ประสบภัยนะครับพอกลับมาวัดก็มาเห็นก็เจ้าขนน้ำเต็มเลยนะครับ มีแต่น้องๆจากราชภัฏเลยนะครับและการร่วมกับไทยบ้านแน่นะครับนะ ร่วมกับพี่ๆทหารนะครับนี่ นะครับ คนละไม้คนละมือพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ นะทีมงานเฮาก็กินข้าวกันนะครับ สำหรับมูลนิธิเฮานะครับ โอ้เยี่ยมละบ่เนี่ยเยี่ยมละบ่ <laughs> บ่ทันได้กินแล้ว
ยังครับ
เนี่ยทางนี้อิ่มเบิดแล้วเฮาบ่ทันได้กินอยู่ <laughs> อ้าวโอ้อิ่มแล้วเขาไปเสริมทัพเลยบัดนี้ เออคู่หูกันว่ะ อามากินข้าวกันเนาะ มีข้าวห่อด้วย อากาศกำลังร้อนครับพี่น้องครับตอนนี้ครับแต่ว่าอากาศ ถึงเสียอากาศร้อนจังไดก็ชื่นใจพี่น้องครับเพราะว่าได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ คนละไม้คนละมือนะครับ ช่วง จานร้อยบ่ได้เฮ็ดหยังจานร้อยก็จับโทรศัพท์มาถ่ายคลิปไปพี่น้องเบิ่งนะครับ อ่าอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อช่วงจานร้อยไปเฮ็ดซอยหมู่ก็ไปนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับพักกินข้าวแต่ว่าลางคนก็ยังเฮ็ดงานอยู่นะครับมันก็หลายหน้าที่นะครับ บ่ว่ากันนะครับบางที่จานร้อยว่างก็จังสิจับโทรศัพท์มาถ่ายนะครับ นะครับช่วงเฮ็ดเวียกซอยกันก็เฮ็ดนะครับ ช่วงว่างก็คือมา นี่เห็นบ่ครับ ถ่ายรูปแล้วครับบาด <laughs> วงแตกแล้ววงแตกแล้วพี่วงแตกแล้ว <laughs> ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปแล้วอ้าวรวมรูป นี่ครับถ่ายรูปกับลูกพี่ใหญ่เฮานะครับเนี่ย
ใจสักหนึ่งไลค์ครับ
อ่าคนละหนึ่งไลค์
สองสาม
<laughs> อ้าวเปลี่ยนตากล้องด้วย เอาพี่ทหารเข้าด้วยนี่ นี่เด้ไปแล้วสองเอาสามไปเอาสี่ เอาใหม่แล้วครับ นี่นะครับบรรยากาศ ชื่นมื่นนะครับ นะครับถึงพี่น้องเฮาสินะครับโดนภัยพิบัติน้ำท่วมแต่ว่านะครับ แรงใจกำลังใจมาหลายเหลือเกินนะครับเฮ็ดให้หายนะครับจาก ความเครียดได้หลายเติบพี่น้องครับ <laughs>
ไปเข้าถนนก็ได้
ครับแม่ครับ ขออนุญาต ใช้ละทีมงานบัดนี้ การลอยกับท่านได้กินข้าวอยู่ครับ ปลื้มบกปลื้มใจพี่น้องเอ้ยได้มานะครับร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ เห็นทีมงานเฮา นะครับช่วยกันพลไม้พลมืออาจารย์ลอยกับดีอกดีใจน้ำนะครับปลื้มบกปลื้มใจนะครับช่วงไปแจกของบางหันกับโอ้ยลุยขี้ตมกัน มวนกุบทีพี่น้องครับนะเห็นรอยยิ้มของพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นประสบภัยเฮากะ มีรอยยิ้ม เห็นรอยยิ้มของเพิ่นเฮาก็มีความสุขแล้วนะครับผมนี่คือจิตอาสาของแท้ครับพี่น้องครับ อ่ะโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก็แล้วกันพี่น้องครับขออนุญาตไปกินข้าวก่อนบัดนี้นะครับเนาะโอ้บ่ถากันเลยเนาะเอา โอ้เตี้ยไม่อยากคือว่างไว้ยังสั่นจุดรูปไป
ไปไปไปกิน
<laughs> โอ้สุดยอดเลยทั้งสองท่าน อันนี้ไว้ผมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้ขอบคุณครับกวางไว้ ออยเลยครับ โอเคได้แล้วครับ
กินแบบ
กินแบบ กินแบบติดดินครับ อ่ะโอเคเนาะคลิปนี้เอาซ้ำนี้พี่น้องครับพอกันไม่คลิปหน้านะครับ นี่คือ การร่วมแรงร่วมใจของทีมงานเรานะครับ กับมูลนิธิ กู้ภัยนะครับ ใจร่วมกตัญญูนี่สุดยอดเลยนะครับขอนแก่นเน่านะครับอ้าวขออนุญาตจบคลิปซ้ำนี่แหละพี่น้องไปแล้วกินข้าวก่อน